สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่อง อีฟ พัชราสตอรี่เหมือนเดิมนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งที่ช่องของอีฟพร้อมเด้อ มื้อนี้กะหลังจากที่อีฟปล่อยคลิป ลงคลิปการสาธิตการเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้ว หน่อไม้เปรี้ยว หน่อไม้ดองแล้วเนาะ ก็คือมื้อนี้อีฟจะพาทุกคนมาเฮ็ดตามสัญญาเลย มาทำเมนูแซ่บๆ สู่ทุกคนกินกัน นี่ ทุกคน นี่ก็คือวัตถุดิบของเรา นั่นก็คือหน่อไม้เปรี้ยว หน่อไม้ดองของเฮานั่นเอง หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดอง เฮาจะมาเฮ็ด มื้อนี้เฮ็ดเป็นแกงไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง หน่อไม้เปรี้ยวนั่นเอง ไป เราไปเริ่มกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใดๆ ไปเลยทุกคน มา ทุกคน ขั้นตอนแรก เฮาก็สิมาเตรียมเครื่องเตรียมของเฮาก่อน วัตถุดิบแรกก็คือจะต้องมีตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด ซึ่งเฮาจะเอาทุกอย่างเนี่ยมาหั่นรวมกัน หั่นๆ แล้วก็เอาไปโขลก หรือว่าเอาไปปั่นให้มันละเอียด เพื่อที่จะเอาไปผัดใส่กับไก่ของเฮานั่นเอง ไปเริ่มกันเลย เราจะทำการหั่นตะไคร้ ใส่เป็นมีดเล่มใหญ่นี่ก็ได้ หั่นเป็นแบบฝอยๆ พยายามแบบหั่นให้เป็นฝอยที่สุด นี่ทุกคน หลังจากที่ตรงตัวตะไคร้ตัวนี้ไว้ ทุบให้มันแตกๆ สักหน่อย เราก็จะเอาพวกหอม หอมแดงลงไป ตะไคร้ อันตะไคร้อันนี้เราจะแยกไว้เนาะ สำหรับใส่ทีหลัง ใส่มือเลย ประมาณนี้เลย ให้มันพอแบบหยาบๆ เนาะ บางคนก็อาจจะใส่ครกตำเอาก็ได้ จากนั้นเราก็มาทำการตั้งหม้อ ตั้งกระทะเฮา แล้วก็เปิดแก๊สจ้า เอาไก่เราลงไป ไก่ลงไปแล้วจ้ะ เราก็จะเอา พวก ที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ เครื่องที่เราปั่นไว้ลงไป ไปผัด ไฟแรงนิดหน่อย อย่าลืมเหยาะน้ำลงไปด้วยนิดนึง เพื่อบ่ให้มันติดกระทะหรือว่าติดหม้อเรา ผัดไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็อาจจะเห็นมุมกล้องที่ ทุลักทุเลในการทำอาหารของอีฟบ้าง <laughs> กล้องมีตัวเดียวจ้า ก็ใช้ไปอย่างนี้แหละ <laughs> มุมกล้องอาจจะยังไม่เป๊ะนะทุกคน เด็กน้อยหัดใหม่เด้เนี่ย เก็บของจ้ะ ล้างจ้ะ ต้องล้างกับน้ำเนี่ย บ่ได้ล้างกับน้ำ บ่กวาดไก่ก่อน
นี่เจ้าใส่กระท่อน ใส่กระท่อนนี่ตัวเปิดตามร้านนี้ ฟังดีบ่ดี
หลังจากนั้น เราก็จะ โอ้ เสียงฝนทุกคน เราก็จะเอาหน่อไม้ที่เราล้างแล้วเนี่ยรอบหนึ่ง ลงมาเนาะเทลงไปเลย เพื่อที่จะเอาไป คลุก ไปผัดไปคั่วใส่กับไก่ที่เราคั่วแล้ว โอ้ เราจะไปคั่วกัน ตอนนี้ก็อาจจะมีเสียงฝนเล็ดลอดนะทุกคน ตอนนี้เราก็ทำการคั่วไก่ ใส่กับ หน่อไม้เลย เดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งไปพร้อมๆกัน แลงนี้เราสิได้กินข้าวจักโมง อ่ะ เบิ่งนะจ๊ะ จะเห็นปะเนี่ย เออให้ทุกคนเบิ่งแค่นี้ก็พอ เปิดไฟเลยจ้าแรงๆ ผัดไก่กับหน่อไม้ ไม่มีการตวงใดๆ อย่าลืมเอาตะไคร้ที่เราหั่นเป็นชิ้นแบบเนี้ยเตรียมไว้เนี่ยลงไปผัดพร้อม มันจะได้หอมๆ แล้วก็ใบมะกรูดเอามาฉีกเนาะ ผัดลงไปเลยจ้ะ มันจะได้หอมเนาะ ฉีกแบบนี้เลยจ้ะ ทุกคนกลิ่นหอมมาก กลิ่นหน่อไม้ดองชัดเจน หน่อไม้เปรี้ยว พอมันเริ่มแห้งแล้วเราก็จะเอาน้ำปรุง อะไรไข่ชี ไข่ชีมาอ้วนๆแล้ว เราก็จะเติมน้ำลงไปนะทุกคน เติมน้ำลงไปเลยจ้า นิดนึง รอให้มันเดือดนะทุกคน ขึ้นฟ้าขึ้นฟ้าอ่ะเสร็จ นี่ทุกคน เป็นตะกินแซ่บนะสีสันนะ เดี๋ยวชิมก่อน เพราะฉะนั้น ชิมก่อนจ้า ชิมก่อนนะจ๊ะ จะได้ปรุงเพิ่มเปล่า แซ่บเลย เผ็ด สงสัยล้างหลายน้ำโพด ต้องเกลือ ไม่งั้นก็น้ำปลา เกลือดีกว่า จืดจาง แซ่บ แซ่บ โอเค อย่าลืมใส่ เขาเอิ้นหยัง บ้านอีฟเอิ้นผักอีตู่ ใบแมงลัก ว้าย ใส่อันนี้ คันบ่ใส่อันนี้ถือว่าบ่สำเร็จเมนู เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ผักอีตู่พร้อม ขาดบ่ได้คือใบผักอีตู่นะทุกคน อย่าลืมจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไป จึ๊บ มันดูน่ากิน น้ำมันน้อยเกินไปหรือเปล่า แค่นี้แหละ ว้าว น่ากินมาก เสร็จแล้วจ้ะทุกคน พร้อมเสิร์ฟจ้ะ ไข่ห่วยๆ ควันขึ้นละ นี่แกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองของเรา กับปลาทอด
ยานวด นวดขาดูสินอน
ให้ทุกคนเบิ่งกัน นี่ เสร็จแล้ว หน้าตา แกงหน่อไม้ส้ม บ้านอีฟเอิ้นแกงหน่อไม้ส้มเนาะ บางพื้นที่ก็อาจจะเอิ้นหน่อไม้เปรี้ยว หน่อไม้ดอง อันนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่จ้ะ เรียบร้อย เราจะมาพิสูจน์โดยการซิมคำใหญ่ๆ สู่พี่น้องเบิ่งกันนะจ๊ะ เริ่มเลย ฮ้อนนะ มันร้อนอยู่นะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เริ่มเลยทุกคน ฮ้อน ฮ้อน มันฮ้อน มากินข้าวเหนียววันนี้ เขาก็จะแน่นท้อง กินข้าวเหนียวแล้วล่ะ จุ่ม
บ่ยายติดยาหมอง มันแซ่บว่ะ
บ่เค็มหลายเพราะว่า อีฟล้างหลายน้ำ
อืม
มันเลยบ่เปรี้ยวบ่เค็มหลายแต่ว่ามันก็เปรี้ยวแล้วนะอันนี้
เปรี้ยวอยู่ บ่ให้มันเค็มละ
ทุกคน
เค็มบ่ได้หมอบ่ให้กินเค็ม
คำโตๆ แม่สิบอกว่าอีอ้วนอีกว่ะ แล้วแต่ค่ะ ทุกคนมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเนี่ย ใส่ลงไป คำโตๆ มันโตบ่ได้เอาใหม่ มาจ้ะ ผักงูอ้ายแม่ เสียงดัง
บ่แซ่บ
ปลาขาวทอดปลาขาวน้อย ปลาทอดทอดปลา
ปลาเคียนอุบลรัตน์นะ
เนาะ พอจอยออกมา ปลาเคียนอุบลรัตน์นะ
ไปอุบลรัตน์
จบรีวิวการกินและ <laughs> จบรีวิวการ พาทุกคนเฮ็ดอาหารเพียงแค่นี้ <laughs> โอเคทุกคนสำหรับมื้อนี้เนาะ คลิปการเฮ็ดอาหารของอีเป็นจั่งใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ <laughs> บอกกันพร้อมเด้อ
กินมันไม่ไหว
สำหรับมื้อหน้าอีฟจะมาเฮ็ดคลิปหยังก็อย่าลืม กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปที่จะลงเนาะ สำหรับมื้อนี้จะขอตัวทุกคนลาไปก่อนแล้วจะไปกินข้าวแล้วเด้อเพราะตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย